ผู้ชมครับยื่นแล้วนะครับสำหรับสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับในการขอเปิดอภิปรายเป็นการทั่วไปแบบไม่ลงมตินะครับยื่นไปที่ประธานวุฒิสภาคุณพรเพชรวิชิตชลชัยมีทั้งหมดเจ็ดประเด็นด้วยกันที่สวเขาบอกว่าจะต้องขอคำชี้แจงจากรัฐบาลแม้ว่าจะทำงานได้เพียงสี่เดือนเท่านั้นแต่มันก็มองเห็นปัญหาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบอกกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างมีเรื่องอะไรบ้างปัญหาเศรษฐกิจของชาติปัญหาปากท้องประชาชนด้านกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายด้านพลังงานการศึกษาและสังคมด้านการต่างประเทศการท่องเที่ยวการแก้ไขรัฐธรรมนูญและด้านที่เจ็ดก็คือการดำเนินการปฏิรูปประเทศและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติมีสวลงชื่อทั้งหมดเก้าสิบแปดคนนะครับซึ่งถ้าดูตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วก็ถือว่าเข้าเงื่อนไข
เกินแปดสิบสี่คน
ใช่ครับเงื่อนไขนี้แต่ว่าคุณพรเพชรบอกแบบนี้ว่าไอ้ประเด็นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงแล้วก็จะต้องไปดูด้วยนะฮะว่ารัฐบาลก็คือตัวคอรมอเนี่ยเขาว่างหรือเปล่าว่างวันไหนยังไงเพราะว่าทางคณะผู้ยื่นเขาบอกว่าต้องการให้เกิดขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์นะแล้วทำไมต้องเดือนกุมภาพันธ์สวเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะแต่ว่านักข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ๋อมันเป็นช่วงที่ใกล้ๆกับคุณทักษิณจะได้รับ
ค่ะ
เข้าเข้าเงื่อนไขการขอพักโทษเป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ
อ๋อนี่เจตนาเข้าใจกันว่าเจตนาเขาจะเป็นเรื่องทักษิณเลยใช่ไหม
นะฮะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ย
อ้าวก่อนหน้านี้เขาก็พูดเรื่องนี้เรื่องก็มีสองประเด็นหลักๆคุณทักษิณแล้วก็ดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
อืมแล้วเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดประดงเจ็ดประเด็นนี่เป็นข้ออ้างทั้งสิ้นจริงๆอยากจะซัดทักษิณว่างั้น
อืม ต้องต้องยื่นเอกสารให้ให้สามารถเปิดได้ก่อน
อ่าฮะ
อ่าเนื้อหานี่อาจจะอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
เขากลัวประเทศไทยน่าเบื่อเกินไป <laughs> เดี๋ยวไม่สนุกชวนก็ดีเหมือนกันนะ
อ่า
มีเรื่องพวกนี้เราก็จะมีเรื่องให้คุยในรายการเราไป
ครับ
ผมกลัวว่ามันจะสรุปอย่างนี้ไงว่าเฮ้ยพวกนี้ขาประจำนี่หว่า
เรื่อยๆ
อื
ไม่ฟังแม่ง
ม
ไม่เดี๋ยวคนไปวิเคราะห์ลึกกว่านั้นอีกนะมโนแจ่มกว่านี้นี่นี่สวสายประวิตรหรือเปล่า
โอ้โห
อืมอ๋อแยกแยกเลยใช่ไหม
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
เออก็มันดี
เออ เออ
เฮ้ยจริงๆเก้าสิบแปดรายชื่อนี่เขามีรายชื่อมาหมดแล้วนะมีสายทหาร
ก็มีมาแล้วเนี่ยเช็คซิสายประวิตรหรือเปล่า
คุณผู้ชมช่วยเช็คหน่อย
ปั่น ปั่น
เวลาเราไม่พอช่วยเช็คหน่อยนะ
ไม่เลวไม่เลว
อ่ะไม่เร็วไม่เร็วนะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันของสวนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปว่าสรุปแล้วจะได้อภิปรายเมื่อไหร่นะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เบื้องต้นบอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักสองวันแต่ก็ต้องดูครม.ได้แหละว่าว่างวันไหนสะดวกยังไงบ้างนะครับเอ่อไปที่เหตุระทึกฮะที่จังหวัด
เอออันนี้งงมากอะยังไง
คุณผู้ชมยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร เหมือนเรารู้กันสองคน
เรื่องเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม
เฮลิคอปเตอร์อยู่ๆก็ลงจอดที่เกาะพะยาม
แหมเป็นฉาก ฮ่าฮ่า ฮะ
ฮะเกาะพะยามนี่โรงเรียนแห่งนี้นะครับมันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่านักเรียนเนี่ยต้องลุยน้ำข้ามมา
ฮะ
แล้วคุณอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองก็ลงไปดูพื้นที่แล้วเนี่ยฮะเกิดเหตุการณ์นี้เฮลิคอปเตอร์อยู่ๆก็ลงจอดในขณะที่คุณอนุทินคุณชาดากำลังจัดกิจกรรมโอ้โหคุณผู้ชม
นี่อะไรอยู่จะลอบสังหารผู้นำเหรอ
โอ้โห
คือ
ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมวันเด็กอ่ะที่มีเฮลิคอปเตอร์ลงอ่ะตอนเด็กๆจำได้เลยนะลูกเต็นท์ต้นปลิวไปหมด
ไม่
ไม่แล้วมีทั้งชาดาทั้งคุณอนุทินนะ
อนุทิน ใช่ คุณอนุทินของคุณ
แล้วเป็นเฮลิคอปเตอร์กระทรวงเกษตร
ซึ่งซึ่งใครเป็นรัฐมนตรี
ธรรมดา
ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วมันตีมัน
เออ
คือไม่รู้ทะเลอะทะล่าอีท่าไหนเขาไปงานอะไรเหรอ
อ๋อคือ
คือหมายถึงเฮลิคอปเตอร์ลำนี้น่ะ
ครับ
ต้องลงจอดนี่จอดโชว์เด็กหรือยังไง
ไม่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 ได้ช็อตโชว์เด็ก
แต่มาจอดเอากลางงานเขากำลังอยู่กันกลางงานขนาดนั้น
ใช่เขาบอกว่าโอ้ยนี่เป็นการจอดผิดคิวหรือเปล่าเออ
ผิดคิวเนี่ยผมพยายามจะหาอยู่ว่าเหตุผลอะไรเขาเกิด
อ๋อโอเคผู้สื่อข่าวเขา
เขาเคยจอดมาแล้วไอ้ตรงเนี้ย
เขารายงานแบบนี้ฮะใช่เพราะว่าเนี่ยมีมีตัว H ที่เป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นลานจอด
ใช่ใช่มันเป็นลานจอดนั่นแหละปกติแต่ว่าเขาใช้ลานจอดนั้นน่ะจัดงาน
ใช่ อ่าผู้สื่อข่าวบอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ไม่แล้วดันเป็นครม.สัญจรนึกว่าละนองอ่ะ
ถูก <laughs> คือกำหนดการเนี่ยนะฮะจะมีการประชุมหารือแนวทางพัฒนาพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินอย่างยั่งยืนที่บ้านเกาะพะยามที่ตลาดใต้ม่วงแต่คาดว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยไม่ได้ประสานข้อมูลการเดินทางกับมหาดไทยก่อน ก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวายแบบนี้แหละฮะแต่คุณอนุทินก็ตั้งข้อสังเกตนะว่าเอ้าก่อนลงจอเนี่ยน่าจะดูหน่อยนี่ข้างล่างเขาทำอะไรอยู่
ถูก
แล้วแบบคุณชาดาบอกแบบนี้เลยว่า
เอาแล้วคุณอนุทินไม่มั่วนะเพราะแกขับเครื่องบิน
ถูก
ถูก
โอ้
ผมไม่เข้าใจ
ต้องไปต่อว่าต้องไปต่อว่านักบินเลยว่าทำไมลงมาแบบนี้นักบินเองก็กล่าวขอโทษนะครับคุณชาดาบอกว่าเนี่ยถ้าอยู่ๆเด็กเดินเข้าไปทำไง
เออผมก็ไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่อันตรายเออ
อันตรายนะฮะ นะครับก็เป็น ผิดคิวจริงๆอ่ะ
ครับแต่ว่าก็โชคดีไม่เออก็
อืม
ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ฮะก็เท้าความนิดนึงนะฮะโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นโรงเรียนที่ เด็กๆเขาได้รับผลกระทบเพราะว่ามันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเด็กไม่สามารถช่วงช่วงวันเด็กนะฮะเด็กไม่สามารถเดินทางมาได้เพราะว่าสะพานเนี่ยมันไม่ได้มีการก่อสร้างจนทำให้เด็กต้องใช้แพและบางทีเนี่ยแพล่มทำให้เด็กเนี่ยเปียก ก็เดินต้องเดินข้ามน้ำมาพี่เห็นบ้านนั้นไหม
เห็นเห็นเห็น
นั่นแหละก็เป็นโรงเรียนแห่งนี้คุณอนุทินก็เลยไปแบบเอ่อไปพูดคุยกับเด็กๆไปรับข้อร้องเรียน
อ๋อ อ่าฮะ
อ่า
ในข่าวเนี่ยมันบอกข้อมูลเพียงแค่นี้ว่าที่เกาะพะยามอ่ะที่ที่จัดงานที่คุณอนุทินจัดงานอยู่เนี่ย
ครับ อืม
มันมีกำหนดการจัดการประชุมหารือแนวทางการพัฒนาพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินอย่างยั่งยืน
อืมใช่ใช่
พูดง่ายมันมีสองหมายชนกัน
ครับ
อืม
อืม แต่ว่า
แต่ว่า
เฮลิคอปเตอร์
ก็ก็ก็ไม่ควรลงจอดแบบนี้
ไม่มีกล้องกล้องข้างล่างดู อ่าและยิ่งไม่เห็นว่ามีอนุทินอยู่ตรงนั้นด้วย
อ๋อ โอ้
มีทั้งชาดาทั้งอนุทิน
<laughs> แล้วเป็นของกระทรวงเกษตร
ค่ะ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับมากันที่หน้าสำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยกันบ้างนะครับหรือว่าที่ ยู เอ็น เนี่ยนะครับก็มีการยื่นหนังสือของเครือข่ายที่ใช้ชื่อว่าเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนครับก็ไปร่วมกับองค์กรทางกฎหมายนักวิชาการภาคประชาสังคมแล้วก็นักกิจกรรมทางสังคมอีกยี่สิบสามองค์กรนะครับนำโดยคุณภูนสุขภูล ภูนสุขเจริญไหมฮะ
ครับทนายเมย์ฮะ
ทนายเมย์นะฮะจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนยื่นหนังสือให้องค์การสหประชาชาตินะครับเรียกร้องต่อรัฐบาลไทย ให้สนับสนุนร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนนะครับก็ระบุถึงความกังวลอย่างร้ายแรงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีที่เกิดขึ้นกับนักปกป้องสิทธิมนุษยชนนักกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตยและประชาชนมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย รายในประเทศไทยเพราะว่าในตลอดช่วงความขัดแย้งนับตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า เป็นต้นมาเนี่ยมันมีการชุมนุมทั้งคนเสื้อแดงกปปส แล้วก็ต่อต้านรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจนทำให้มีผู้ชุมนุมเอ่อเกิดขึ้นของกลุ่มราษฎรและมีประชาชนไม่ต่ำกว่า หกพัน คนถูกดำเนินคดี
ครับคดีส่วนใหญ่แม้ว่าจะจะพูดง่ายบางคนก็ติดโทษอะไรกันมาแล้วแต่จริงๆมันก็ยังมีแบ็คลิสต์อยู่นะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เอาเฉพาะภายหลังการทำรัฐประหารปีห้าเจ็ดยังมีบุคคลกว่า สองพันสี่ร้อย ราย ที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหาร
ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นแล้วภายหลังการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยที่นำโดยเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไปนับตั้งแต่ช่วงหลังปีหกสามจนถึงสิ้นปีหกหกมีผู้ถูกดำเนินคดีผ่านการบังคับใช้กฎหมายอย่างน้อยหนึ่งเก้าสามแปดคน
อืม
ซึ่งเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่น้อยกว่า สองร้อยแปดสิบหก คน รวมกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ คดี
อืม
ข้อมูลระบุว่าเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมปี สองห้าหกหก ศาลได้มีคำพิพากษาในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมด สามสิบเอ็ด คดี โดยคดีที่ศาลลงโทษจำคุกทั้งหมด ยี่สิบแปด คดี หรือคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาดังกล่าว และมีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่จำคุกมากที่สุดถึง ห้าสิบ ปี
ตรงเนี้ยพูดไม่หมด ถ้าจะพูดให้หมดต้องพูดว่าโดยคดีที่ศาลลงโทษลงโทษจำคุกทั้งหมด ยี่สิบแปด คดีหรือคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขยายความต่อว่าใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มีการรอลงอาญากี่คดี
อืม
เพราะเท่าที่แขกติดตามข่าวเกือบทั้งหมดรอลงอาญา
ครับ อืม
เพิ่งจะมี คำพิพากษาที่ติดคุกก็คือคดีของบัสบาส
คดีบัส
อืม
ห้าสิบ ปีซึ่ง
ครับ
เหมือน ซุยไซอะ
อืม
นึกออกปะคือเหมือนจงใจโพสอะ
ฮะ อ่าครับ
เป็นสิบสิบข้อความอะเพื่อให้ตัวเองอะโดนโทษหนักที่สุดอะ
ครับ อืมอืมอืมใช่เพราะว่าศาลชั้นต้นอ่ะพิพากษาให้ ลงโทษจำนวนข้อความจำนวนหนึ่งแต่ว่าศาลอุทธรณ์มาเพิ่มอีกว่าอีกข้อความจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มีความผิดเหมือนกันแล้วก็เพิ่มโทษไปด้วย
เออ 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 ก็คือโพสต์รัวๆ
ครับ อ่านะฮะ
แขกก็ตั้งคำถามว่าถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์นะคะ เราสามารถ เขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์หรือเขียนหนึ่งข้อความที่มันเป็นเหตุเป็นผลน่ะมันมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องเขียนแบบข้อความเป็นสิบสิบข้อความอะ
ฮะ อืม ครับ ใช่ฮะ
ทั้งทั้งที่รู้ว่ากฎหมายนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ครับผม
เออ
อ่ะคุณผู้ชม
ก็เครือข่ายเขาก็เรียกร้องสี่ข้อนะฮะก็คือตั้งแต่เรื่องสนับสนุนให้รัฐไทยทำรับประกันสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกสนับสนุนให้รัฐบาลไทยระงับไว้ซึ่งการดำเนินคดีสนับสนุนให้รัฐบาลไทยปล่อยตัวนักโทษทางความคิดแล้วก็ให้ไทยทบทวนและแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
รวมทั้งข้อที่ห้าก็คือผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนก่อนสิ้นปีสองห้าหกเจ็ด
ครับผมคุณผู้ชมครับสินค้า Voice Plaza มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายคนอาจจะอยากถามว่าเอ๊ะมันมีโปรโมชั่นอะไรตอนนี้พิเศษหรือเปล่าติดตามในช่วงของ Voice Plaza เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ เต้และ Voice Plaza กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการแนะนำสินค้าดีสินค้ามีคุณภาพให้กับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะสินค้าที่วางอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วน่าจะรู้จักกันแน่นอนนะฮะการันตีคุณภาพด้วยชื่อฮินะฮินะเลยนะฮะคุณผู้ชมกับฮินะฮินะ เอ็ม อะเซโรล่านะฮะ เอ็ม อะเซโรล่าคืออะไรนะฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จักกันพูดสั้นๆง่ายๆตรงนี้ว่า เอ็ม อะเซโรล่านะฮะคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวิตามินซีสกัดเข้มข้นนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยเราขายอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งกระปุกคุณผู้ชม แต่วันนี้นะฮะเต้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ พิเศษมากๆ มาให้กับคุณผู้ชมกันนะฮะลดราคาเหลือเพียงกระปุกละ สองร้อยสิบเก้า บาทกับฮินะฮินะ เอ็ม อะเซโรล่าเท่านั้นนะคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้เลยตอนนี้นะครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะฮะย้ำอีกครั้ง Voice Plaza ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือว่าจะเป็น Website วอยซ์ทีวี ดอท ช็อป นะฮะรวมไปถึง LINE Official Account ของเรา at voice plaza นะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เลยตอนนี้นะครับส่วนใครที่สงสัยนะฮะใครที่ยังไม่รู้ว่าอะเซโรล่าของเราดียังไงนะฮะวันนี้เต้จะมาแนะนำกันนะฮะใครที่มีปัญหาในช่วงนี้ที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับหรือว่าจะเป็นภูมิแพ้อากาศจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะหรือว่าแม้กระทั่งการเป็นไข้หวัดบ่อยๆนะครับตัวนี้ เอ็ม อะเซโรล่าจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณผู้ชมได้นะฮะรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องริ้วรอยก่อนวัยนะครับร่างกายอ่อนเพลียนะฮะสามารถป้องกันได้ด้วยอาหารเสริมที่มีคุณภาพอย่างฮินะฮินะ เอ็ม อะเซโรล่าที่วันนี้เต้เอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันแล้วนะครับตัวนี้นะฮะอะเซโรล่าของเรานะครับคือเชอร์รี่ที่มีวิตามินซีสูงมากสูงมากกว่าส้มที่เรารู้จักกันดีนะฮะถึง แปดสิบ เท่าเลยนะฮะตัววิตามินซีตัวนี้นะฮะก็จะเข้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะทำให้ร่างกายแข็งแรงมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะป้องกันแล้วก็รักษาหวัดจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะรวมถึงเสริมสร้างร่างกายที่อ่อนเพลียนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการดูแลแบบองค์รวมเลยทีเดียวนะฮะนอกจากนี้นะฮะอะเซโรล่าและก็วิตามินซีเนี่ยยังมีสาร antioxidant นะครับที่ช่วยชะลอความแก่นะฮะทำให้ผิวพรรณกระจ่างใส ลดการเกิดริ้วรอยนะฮะและในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องสกัดเองนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องทานผลอะเซโรลาเชอร์รี่สดๆด้วยตัวเองนะฮะแต่วันนี้ Voice Plaza นำมาให้กับคุณผู้ชมแล้วนะฮะในชื่อของฮินะฮินะเอ็มอะเซโรลานะครับตัวนี้สกัดมาให้อย่างเข้มข้นนะครับหนึ่งกระปุกเต็มๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมรับประทานง่ายๆเลยนะฮะเรามีช้อนมาให้แล้วนะฮะอยู่ในกระปุกนี้นะคุณผู้ชมง่ายมากๆเพียงแค่ตักลงไปใส่แก้วแบบนี้นะฮะ นี่เป็นผงอะเซโรล่าเข้มข้นสกัดของเรานะครับแล้วก็ใส่น้ำเย็นคุณผู้ชมเทน้ำเย็นลงไปเลยนะฮะ ได้เป็นสีชมพูสวยแบบนี้เลยที่สำคัญคุณผู้ชมละลายง่ายมากๆคุณผู้ชมชงเพียงแค่แป๊บเดียวนะฮะก็สามารถรับประทานได้แล้วนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือรสชาติดีมากๆคุณผู้ชม เพียงเท่านี้วันละหนึ่งแก้วนะคุณผู้ชมก็จะได้วิตามินซีเข้มข้นให้กับร่างกายบำรุงร่างกายแล้วนะฮะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเสริมสร้างระบบต่างๆของร่างกายนะฮะคุณผู้ชมในราคาเพียงแค่สองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมฮินะฮินะเอ็มอะเซโรล่าของเราลดราคาจากหกร้อยเก้าสิบเหลือเพียงสองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคุณผู้ชมสามารถโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะฮะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะฮะย้ำอีกครั้งว่า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ กับ Voice Plaza ของเราฮินะฮินะ เอ็ม อะเซโรล่าสองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะตัวนี้นะครับนอกจากวิตามินซีสกัดเข้มข้นแล้วนะฮะเรายังมีซิงค์มีวิตามิน บี หก บี สิบสอง บี สาม นะฮะที่จะเสริมการทำงานร่วมกันนะฮะทำให้คุณผู้ชมมีร่างกายที่แข็งแรงนะฮะราคาเพียงแค่สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นถือเป็นการลงทุนถือเป็นการดูแลสุขภาพในราคาที่ถูกมากๆนะคุณผู้ชมโทรเข้ามาตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือว่าจะเป็น voice ที วี ดอท ช็อป รวมไปถึง LINE Official Account at Voice Plaza ตอนนี้ได้เลยนะฮะสินค้าดีสินค้ามีคุณภาพพร้อมส่งตรงถึงมือคุณกับ Voice Plaza ครับ
มีข่าวดีสำหรับชาวต่างชาติที่จะอยู่ในไทยเกิน เก้าสิบ วันนะครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นกลุ่มของนักลงทุนนะฮะที่ต้องการจะทำธุรกิจในไทยเพิ่มเติมระยะเวลาการพำนักอยู่ในไทยมากขึ้นสามารถที่จะขออนุญาตผ่านทางออนไลน์ได้แล้วนะครับมีข่าวจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตมเนี่ยนะครับเขาแถลงข่าวกรณีที่ชาวต่างชาติแจ้งที่พักอาศัยเมื่ออยู่ในราชอาณาจักรไทยเกิน เก้าสิบ วันผ่านระบบออนไลน์เป็นครั้งแรกครับระบบออนไลน์นี้จะเพิ่มความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยคือสามารถแจ้งล่วงหน้า สิบห้า วันก่อนที่จะครบ เก้าสิบ วันแล้วแจ้งได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทางออนไลน์นะครับ รวมไปถึงจะมีการแจ้งผลการอนุมัติผ่านทางอีเมลหรือว่าทางเว็บไซต์ด้วยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอีกต่อไปเขาบอกเฟสแรกนี่นะครับจะเริ่มกับกลุ่มนักลงทุนที่อยู่ภายใต้การส่งเสริมการลงทุนของ บี โอ ไอ แล้วก็จะมีการขยายวีซ่าประเภทอื่นๆก็เชื่อว่าโครงการนี้จะสร้างความสะดวกและพึงพอใจให้ชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น
มิติใหม่
อืม
สตมมีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วเหรอ
มีแล้วครับ
ก็ควรจะทำตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าโอเคผมเห็นทิศทางของรัฐบาลนี้
เออ ครับ
ก็ถือว่าโอเคสี่เดือนก็ขยับอะไรได้ไปเยอะในการเปิดประเทศ
เนาะ
แล้วก็ทำให้ลดความ บ้าบอของรัฐชาติในนิยามแบบเดิมลง ใช่ไหมเรื่องพรมแดนนะ
อันเนี้ย พออ่านข่าวนี้แล้วอยากจะพูดคำว่าสักที
<laughs> จากคำถามที่ว่ากี่โมงใช่ไหม
เออสักท
ไม่รู้
<laughs>
ี
จะห่วงอะไรกันนักกันหนา
สักทีสักที
ควรจะทำตั้งชาติหนึ่งที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ
ใช่ไหมระบบออนไลน์นะฮะเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับ
เออ จะชมก็ไม่รู้จะชมยังไงบอกว่าเออเอาสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
เว็บไซต์ก็คือ immigration dot go dot th นะครับหรือว่าเข้าไปที่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตมนั่นเองนะครับนี้ก็นะ
เราอยากอย่างนี้เราอยากแนะนำสตมอีกนิดนึงนะคะหรือว่าเอ่อบอกคนต่างชาติที่ลองไปใช้บริการเนี่ยช่วยรีวิว
อืม อ่า
หมายถึงอะไรฮะรีวิวท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
รีวิวการ
ไม่
ซอฟ
ใช้งาน
รีวิวการใช้
ต์พาวเวอร์
นี่แหละฮะ
อะ work ไหมมีคน
อ๋อ
อ่า
ตอบจริงไหม
เอออันนี้ใช่เห็นด้วยแล้วก็อย่าให้มันช้าเกินไปนักตอน
อ่า
เออกระบวนการ
นี้ให้เฉพาะบี โอ ไอ อย่างเงี้ย
มัน work หรือเปล่ามันมันมีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกหรือหรือไม่
อ๋อ ใช่ไหม อืม
ขอรีวิวค่ะ
ขอเอกสารเยอะไหม
เออ
คืออ่านข่าวเนี้ยมันก็งั้นงั้น
ตอบ อ่า
งั้น
น่ะ
อ่า
งั้นอ่ะในทางปฏิบัติจริงยังไม่รู้ผมก็ไม่ไว้ใจนะพูดจริงนะเดี๋ยวก็กลายว่าต้องไป
เออ ถูกถูก
เว็บล่มอีกฮะ
ด้วยตัวตัวเองอีก
เออเว็บล่มหรือเปล่าหรือเราจะแจ้งให้ทราบภายในเจ็ดวันทำการเจ็ดวันทำการคือกูไม่เคยเข้าใจว่าเจ็ดวันทำการของมึงมันแปลว่าอะไร
เออเรื่องเว็บล่มเนี่ย วันไหนบ้าง
วันไหนบ้างอินเทอร์เน็ตนี่มันหยุดราชการได้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ น่าสนใจคำถามนี้
กูปวดหัวกับคำว่าเจ็ดวันทำการมากสามวันทำการอะไรอย่างเงี้ยไม่มึงนับวันไหนบ้างเอาดี
คิดดูโรงเรียนยังมีครูเวรเลยทำไมมันอินเทอร์เน็ตมันมีเวรไม่ได้วะ
เออ เออนะ
ขอรีวิวค่ะขอรีวิวอ่านข่าวว่างั้นๆอ่ะไม่ตื่นเต้น
ขอรีวิวจากชาวต่างชาติ ใช่ครับมาดูความคืบหน้าเรื่องโครงการ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินกันบ้างนะครับดอนเมืองสุวรรณภูมิและอู่ตะเภาระยะทางกว่าสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับงบประมาณการลงทุนอยู่ที่ สองแสน กว่าล้านบาทครับคือการรถไฟแห่งประเทศไทยเขายืนยันว่ามีความพร้อมในการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างแล้วนะฮะก็มีมีเป้าหมายในการออกหนังสือแจ้งเริ่มการก่อสร้างนะครับให้กับบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดซึ่งเป็นบริษัทในเครือ ซี พี ในเดือนมกราคมนี้แหละครับแต่ว่ามันติดปัญหาว่าการก่อสร้างยังไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่าบริษัทเอเชียเอราวัณเนี่ย ไม่ได้รับการต่ออายุบัตรส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ นะคือที่ผ่านมาเนี่ยเอกชนรายนี้เขายื่นขอรับบัตรส่งเสริมการลงทุนมาแล้วสองครั้งครับครั้งที่สองจะสิ้นสุดในวันที่อ้าววันนี้เลยยี่สิบสองมกราคมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยบริษัทเอเชียเอราวัณนะเขาขอยื่นเป็นครั้งที่สามซึ่งก็จะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมคืออีกสี่เดือนแต่ว่า
ค่ะ
บี โอ ไอ ไม่อนุญาตครับซึ่งการไม่อนุญาตในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้สิทธิประโยชน์ทั้งหมดที่เอเชียเอราวัณจะได้รับจาก บี โอ ไอ เนี่ยหายไปทั้งหมดเลย
อืม
อืม
โอ้
ยังไงก็มานั่งนั่งนับหนึ่งใหม่อะไรเงี้ยเหรอ่
ใช
อันนี้เขาตั้งใจเทเองหรือเปล่านักลงทุนอ่ะ
มีข้อสงสัยอย่างนั้น
อื
อื
ม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่เริ่มเขาจะไม่เริ่มทำอะไรเลยจนกว่าเราจะย้ายสาธารณูปโภคที่ที่เขาจะต้องผ่าน
ครับ
เพราะเขาจะแบบทีเดียวเลยพรวดไม่ต้องมารอ
อืม อืม
ที่ผ่านมาผู้รับเหมาเข็ดกับรัฐไทยที่ว่าพอจะทำปุ๊บเจอติดอุปสรรค
อ่า
ก็ต้องรอต้องจ้างคนรอไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ก่อสร้างจริงเขาก็เลยอ้างเหตุผลนี้ก็ปรากฏว่าเราก็เทงบลงไปในการรื้อท่อน้ำมัน
ครับ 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 อืม
ย้ายท่อน้ำมันที่อยู่ในตามแนวเส้นทางรถไฟอะไรต่างๆล่าช้าไปสามปีเพราะ
อืมอืม
อืม
จริงๆเขาควรจะสร้างไปก่อนได้แล้วอ่ะ
ครับ
คือนึกออกไหมสามสนามบินเนี่ยจากสุวรรณภูมิเนี่ยคุณสร้างไปก่อนได้แล้วปักหมุดอะไรไปได้แล้วไม่มีอะไรขวางเลยแต่ก็
คือจริงๆทำไปเอ่อรื้อไปทำไป
ไม่ทำใช่
ก็ได้แต่เอกชนไม่เอา
ใช่แต่ว่าก็ อ่าเขาบอกว่าคุณต้องย้ายทั้งหมดก่อนซึ่งตอนนี้เขาย้ายกันไปเกือบหมดแล้วก็เข้าใจว่าเกือบก็หมดแล้วแหละตอนนี้คือว่าเสร็จปุ๊บก็ยังมีปัญหานี้อีกเรื่องติด
อ่า ครับ
บี โอ ไอ
อืม
เข้าใจว่าจะหมดในวันพรุ่งนี้ แล้ว บี โอ ไอ ก็บอกว่าคุณไม่ยื่นเอกสารสักทีหนึ่ง
ยี่สิบสองวันนี้เลยครับ
อ่า
อืม
ยี่สิบสองใช่ไหมวันนี้อ่าฮะ
ใช่ใช่ นะครับ
ก็ กลัวเหมือนกันกลัวเขาเบี้ยว
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเราย้ายอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วแล้วเราเปิดขอนักลงทุนใหม่อะนักลงทุนรายใหม่ก็จะทำงานสะดวกกว่าเดิมไหม
<laughs> เออ อืม
เหมือนขอปุ๊บก็อาจจะทำได้เลยเพราะว่ามันมีการเตรียมงานไว้ให้ระดับหนึ่งแล้วอะ
ครับ ครับคือ
ใช่ปัญหาก็คือมันก็จะมีข้อถกเถียงไงว่าคุ้มทุนไม่คุ้มทุน
อืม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 
โอ้ยทำไมหลอกนักลงทุนไม่สำเร็จเหรอคะ
เอาอย่างคนละโครงการ
เอาเหรอ
<laughs> คนละโครงการ
คือ พูดจริงๆเลย อี อีซี
อ่า
เนี่ยมันเงียบไปนานจะเอายังไงแน่อะไรเงี้ยแล้วจริงๆตัวตัวตัวที่ยังไม่เริ่มเนี่ยนะโอเคไปว่ากันเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่า
บี โอ ไอ แต่ว่าไอ้ตัวที่เอราวัณได้ไปแล้วเนี่ยก็คือไอ้
อืม
Airport Link เดิมเนี่ย
ครับ
ซ่อมบำรุงมีปัญหาอยู่หรือไม่ตอนนี้เป็นคำถามอยู่สำหรับประชาชนทั่วไป
อืมอืม ใช่ใช่ การรถไฟเขาบอกว่าการก่อสร้างที่ล่าช้าแบบนี้นะครับก็จะทำให้การรถไฟเนี่ยเสียหายนะนักลงทุนไม่เชื่อมั่นการรถไฟก็เลยมีการทำหนังสือไปถึงสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อขอความชัดเจนนะครับว่าสัญญาแบบนี้จะทำยังไงต่อไปอัยการสูงสุดยังไม่ได้ตอบกลับมานะครับก็คือยังต้องรอกันอยู่นะแต่เขาคาดแบบนี้ว่าถ้าปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายเนี่ยการก่อสร้างน่าจะเริ่มต้นได้ในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้แหละครับปีหกเจ็ดนะฮะ อืม
แต่ว่ามาเรื่องน่ารักน่ารักกันไหมอ่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดจองตั๋วรถไฟญี่ปุ่นรถไฟคีหาสี่เส้นทางสองร้อยที่นั่ง
ครับ
ต้อนรับเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์
ครับ อืม
ก็คือการรถไฟนะคะเปิดโปรแกรมท่องเที่ยวรถไฟคีหาหนึ่งแปดสามประจำเดือนกุมภาพันธ์ฤดูกาลแห่งความรักจะนำนักท่องเที่ยวเดินทางไปด้วยขบวนรถแห่งความรัก
อืม
ท่ามกลางบรรยากาศสองข้างทางอบอวลด้วยกลิ่นอายความอบอุ่น เส้นทางฉะเชิงเทรากาญจนบุรีลพบุรีเพชรบุรีเออน่าสนใจนะเนี่ย
อืม
มี one day trip นะคะ แล้วก็มีสองวันหนึ่งคืน ไปชมดนตรีในสวนแห่งความรักที่กาญจนบุรี มี one day trip นะคะแต่งไทยไปเที่ยวเมืองรอง เที่ยวล่องเมืองลิงเที่ยววังนี่ก็คือลพบุรี
อ่า
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากุมภานั่งรถไฟคีหาเนี่ยไป พระราชนิเวศมฤคทายวันที่เพชรบุรี
อืม
อืม
เออ
ก็
เราไม่ค่อยได้เที่ยวแบบนี้เนาะประเทศไทยอ่ะ
ก็ก็รถไฟนี้ได้มาจากญี่ปุ่นนะ
เออ ได้มาจากญี่ปุ่นฮะแล้วเราก็มาซ่อมบำรุงคือมันเป็นรถไฟที่ใช้แล้วแล้วคนตอนนั้นคนก็บอกว่าทำไมรับแต่ขยะของญี่ปุ่นเลยมาปรากฏว่าทุกคนชอบหมดเลย
ครับ ใช่ อืม ใช
มันเป็นรถ่ที่คุณจะเข้าไปแล้วคุณก็จะเห็นถึงความ
ฮะ
เขาเรียกอะไร ความญี่ปุ่นน่ะ
อืม
คือไม่มีอะไรหรูหราแต่ดีฟังก์ชัน
ครับ
perfect
อืม
เอ่อแล้วก็จริงๆก็ไม่เก่านะฮะ ผมก็ตามตามมันอยู่แล้วแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะผมบอกเลยว่าคุณจองให้ทันเถอะ
อืม
น้อยมาก
เออจริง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 
คนแห่กันขึ้นคีหะเนี่ยเยอะมาก
ฮะ ฮะ
ฮะ
ครับผมเอาละหมดเวลาแล้วสำหรับ Talking Thailand วันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันทุกวันเลยนะฮะเป็นไร
จบดื้อๆเลยค่ะ
จบดื้อๆเลยไงหมดเวลาแล้ว <laughs> เจอกันนะหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอ่ะสลับสับเปลี่ยนไปสำหรับพิธีกรนะแต่สัปดาห์นี้ไม่เจอพี่เก๋แน่นอนพี่เก๋ไม่อยู่นะฮะ อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ